และสิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้น มันน่าทึ่งมากจริง ๆ
ทำไมเงินมันเป็นเพชรวะ นี่มันไม่เกลือนี่มันพริกไทยด้วยวะ ยากมาก แปลอะไรเนี่ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง by Dogtor กับผมไตเติ้ลกันพดครับ ใน EP นี้นะครับจะเป็น EP พิเศษนะครับ เราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือเรื่องประวัติศาสตร์ในอดีตนะครับ แต่จะมาลอง test AI ของ Google ที่มีชื่อว่า NotebookLM นะครับ ความพิเศษของตัว NotebookLM เนี่ยก็คือมันสามารถให้เรา add แหล่งข้อมูลเข้าไปได้นะครับ ซึ่งมันก็จะเอาข้อมูลที่อยู่ในแหล่งข้อมูลของเราเนี่ยมาประมวลผลเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งภายนอก เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อถือของมันเนี่ยมันก็น่าจะเชื่อถือมากกว่าตัว AI ตัวอื่น เพราะว่ามันไม่ได้มามั่วข้อมูลมาเองนะครับ โดยข้อมูลที่เราจะมา add ให้มันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น publication paper หรือว่า paper งานวิจัยของผมนั่นเองครับ จะมีด้วยกันอยู่2 paper นะครับ paper แรกเนี่ยก็จะเป็น paper พื้นฐานของวัสดุศาสตร์ วัสดุตัวนี้นะครับ paper ที่2เนี่ยก็จะต่อยอดจาก paper ที่ 1 ก็คือมีความ advanced มากขึ้นนะครับ โดยทั้ง2 paper เนี่ยถือว่าเป็น paper ที่ค่อนข้างจะมี technical term เยอะ แล้วก็มีความสลับซับซ้อนในการใช้เทคนิคต่างๆ มากมายนะครับ เรามาดูกันว่าตัว NotebookLM เนี่ยจะสามารถสรุปแล้วก็มา present ให้คนดูหรือคนทั่วไปเนี่ยรู้เรื่องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองด้วยกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ NotebookLM นะครับ หน้านี้เราก็จะ add paper ทั้ง2 paper ของเรานะครับ ก็คือ paper ปี 2024 กับปี 2025 นะครับ แล้วก็นี่ก็คือมันก็จะสรุปว่าไอ้ที่ paper ที่เรา add เข้าไปเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ แล้วก็มันก็จะมี option ให้เราเลือกด้วยกันอยู่หลาย ๆ อย่างนะครับ ก็จะมีพวก mind map มีทำ report มีทำเป็น audio overview นะครับ ซึ่งมันก็คล้าย ๆ กับ podcast นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ video overview นะครับ ในวันนี้เราก็จะมาทำตัวนี้นะครับ ซึ่งเวลากดมา ผมก็กดไปให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมีมาเป็นตัว presentation ให้เราดูเรียบร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวไปลองดูด้วยกันเลย คือผมแอบดูไปแล้วนิดนึงนะ มันดูว่า test ว่ามันได้หรือเปล่านะครับ แต่ไม่ได้ตั้งใจดูเลยมาก อันนี้ก็จะเป็นการตั้งใจดูครั้งแรกนะครับ มาดูด้วยกันเลยครับ
ในโลกของวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับบางทีปริศนาที่เล็กที่สุดนี่แหละ กลับนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่แบบคาดไม่ถึงเลย ลองนึกภาพตามนะครับ เรามีผลึก2ชิ้นที่เหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลย แต่พอเราแค่สลับอะตอมออกไปแค่ตัวเดียว คุณสมบัติของมันกลับเปลี่ยนไปอย่างกับเป็นคนละโลกเลย วันนี้เราจะมาไขความลับที่น่าทึ่งของอะตอมเดียวนี้กันครับ
เฮ้ย เปิดดีนะ คือไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเอาหัวข้อนี้มาเป็นตัวชูโรงให้คนได้สนใจก่อนที่เข้าไปดูคลิปนะครับ ก็คือใช้บอกว่าแค่เปลี่ยนอะตอมเดียวมันสามารถเปลี่ยนคุณสมบัติของสสารได้เลยนะครับ ถือว่าเปิดหัวได้ดี ไป
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามใหญ่ ๆ กันก่อนเลย เราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวกระโดดแบบสุด ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันก็ใกล้จะถึงขีดจำกัดของมันแล้ว คำถามสำคัญก็คือ แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นก้าวต่อไป คำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Spintronics ครับ Spintronics เนี่ยคือแนวคิดที่จะปฏิวัติวงการเลยครับ คือปกติเนี่ยเราใช้แค่ประจุไฟฟ้าของอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ แต่นักวิทยาศาสตร์บอกว่า เฮ้ย อิเล็กตรอนมันมีอีกคุณสมบัติหนึ่งนะ นั่นก็คือสปิน ซึ่งเราอาจจะนึกภาพตามง่ายๆว่า มันเหมือนการหมุนรอบตัวเองของลูกข่างจิ๋วๆ ถ้าเราควบคุมการหมุนนี้ได้เมื่อไหร่แล้วก็ เราจะสร้างอุปกรณ์ที่มันทั้งเร็วขึ้น เล็กขึ้น แล้วก็ประหยัดพลังงานกว่าเดิมแบบคนละเรื่องเลย และนี่แหละครับ คือเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์กำลังตามล่าหาวัสดุชนิดใหม่อย่างจริงจัง
มันเปรียบเทียบสปินเป็นลูกข่าง ซึ่งก็ ค่อนข้างจะธรรมดา แต่ คิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่สากลที่สุดแล้วที่จะทำให้คนทั่วไปเข้าใจคำว่าสปินนะ ซึ่งก็ทำได้ดี
เอาละครับ เรื่องราวของเราในวันนี้เริ่มต้นที่วัสดุ 2 ชนิดที่เป็นเหมือนฝาแฝดกันเลย มันคือผลึกคริสตัลที่กำลังเป็นดาวเด่นในวงการวิจัยตอนนี้เลยครับ นี่เลยครับ คู่แฝดที่เรากำลังจะพูดถึงกัน ด้านซ้ายคือผลึกที่มีอะตอมของเงินหรือ Ag ส่วนด้านขวาคือผลึกที่มีอะตอมของโซเดียมหรือ Na จะเห็นเลยนะครับว่าสูตรเคมีของมันเนี่ยแทบจะเหมือนกันเป๊ะ โครงสร้างก็เหมือนกัน ต่างกันแค่จุดเดียวจริงๆ ก็คืออะตอมของเงินที่ถูกสลับออกไปเป็นโซเดียมแค่นั้นเอง และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของปริศนาทั้งหมดเลย
เดี๋ยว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 กลับไปกัน ทำไม เงินมันเป็นเพชรวะ <laughs> ทำไมโซเดียมเป็นเกลือโอเคโซเดียมก็ เกลือก็เกลือ นี่มันไม่เกลือนี่มันพริกไทยด้วยปะขวดพริกไทยปะ3 โล โอเคโอเคแต่แบ่งอะถูกแล้วแต่หมายถึงว่ามึงเลือกอีโมจิอะไรมาเนี้ย
ถ้าผลึก2ชนิดนี้มันเหมือนกันขนาดนี้ โดยหลักการแล้วคุณสมบัติของมันก็น่าจะคล้ายๆกันมากเลยใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบเนี่ยมันกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันน่าทึ่งขึ้นมา กราฟนี้แสดงให้เห็นถึงพลังแม่เหล็กที่ซ่อนอยู่ข้างในผลึก จะเห็นว่าผลึกเงินที่เป็นแท่งด้านขวาเนี่ยมีพลังแม่เหล็กที่แข็งแกร่งกว่ามากๆเลย
ฮะ
ไม่ต้องไปกังวลกับตัวเลขติดลบนะครับ ในทางฟิสิกส์แม่เหล็กเนี่ยยิ่งค่านี้ติดลบมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแปลว่าแรงดึงดูดระหว่างอะตอมมันรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งมันแรงกว่าผลึกโซเดียมที่เป็นแท่งซ้ายถึงเกือบ 8 เท่า ทั้งๆที่ต่างกันแค่อะตอมเดียวเนี่ยนะ มันเป็นไปได้ยังไงกัน
มันบอกติดลบนะแต่กราฟเนี่ยไม่ได้ติดลบนะคือค่าไอ้ตัวเนี้ยมันประมาณ-50มั้งเอ๊ะ-30คือค่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะติดลบนะครับก็คือลบประมาณ-30อันนี้-200กว่านะครับ แต่พอมันมาเขียนเป็น กราฟบวกเนี่ยมันก็เลยผิดกับที่มันพูดนะ แต่ข้อมูลนะถูก
เอาละครับ เพื่อที่จะไขปริศนานี้ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยเริ่มแกะรอยจากเบาะแสแรก นั่นก็คือวิธีการที่อะตอมแม่เหล็ก มันคุยกันข้างในผลึกนั่นเอง แนวคิดนี้เรียกว่าอันตรกิริยาสูงสุดครับ
ยากมาก แปลอะไรเนี่ย อันตรกิริยาสูงสุด มันก็คือในภาษาอังกฤษก็คือ super เดี๋ยวนะ ใช้คำว่าอะไรนะ โดยในเปเปอร์นะครับ มันก็จะใช้คำว่า super exchange interaction นะครับ มันก็เลยแปลมาว่าอัตตกิริยาสูงสุด โอ้ย ยากกว่าเดิมอีกอะ super exchange interaction ง่ายกว่า ต้องแปลก็ได้
ฟังดูอาจจะซับซ้อนนิดนึง แต่ลองนึกภาพง่ายๆ แบบนี้ครับว่าอะตอมของเหล็กซึ่งเป็นแม่เหล็ก 2 ตัวเนี่ยมันอยากจะสื่อสารกัน แต่ว่ามันอยู่ไกลกันเกินไป ก็เลยต้องมีผู้ส่งสารคอยวิ่งไปมาระหว่างกลางเพื่อส่งข้อความทางแม่เหล็กให้กันและกันครับ ทีนี้เรามาลองตามไปดูเส้นทางการสื่อสารที่ว่านี่กันครับ ข้อความทางแม่เหล็กเนี่ยจะถูกส่งจากอะตอมเหล็กตัวแรก ผ่านอะตอมคลอรีนไปยังผู้ส่งสารที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งก็คืออะตอมเงินหรือโซเดียมนั่นเอง จากนั้นก็ส่งต่อไปยังอะตอมคลอรีนอีกตัว แล้วก็ไปถึงอะตอมเหล็กอีกตัวหนึ่งครับ
ทำดีนะ หน้านี้ก็คือย่อยออกมาให้เห็นภาพมากขึ้น ว่าการส่ง Super Interaction Exchange เนี่ย มันมียังไงบ้างนะครับ ก็คือจากฟลูออรีเอ้ยจากอะตอมแรกนะครับ ก็คืออะตอมเหล็กไปถึงอะตอมเหล็กตัวที่2นะครับ ก็จะผ่านอะไรบ้าง
และนี่คือคำตอบแรกครับ นักวิทยาศาสตร์พบว่าอะตอมของเงินเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าโซเดียมแบบเทียบกันไม่ติดเลย คุณสมบัติทางอิเล็กตรอนที่เป็นเอกลักษณ์ของเงินทำให้มันส่งต่อแรงแม่เหล็กได้ดีกว่ามากครับ ในงานวิจัยเนี่ยยืนยันเรื่องนี้ชัดเจนเลยครับ โดยอธิบายว่าพลังงานแม่เหล็ก หรือที่เขาเรียกว่าความหนาแน่นของสปินเนี่ยสามารถตรวจจับได้บนอะตอมเงินอย่างชัดเจนเลย แต่มันกลับหายไปเลยบนอะตอมโซเดียม พูดง่ายๆก็คือเงินเนี่ยมีส่วนร่วมในการส่งสารอย่างเต็มที่ แต่โซเดียมกลับแทบไม่ทำหน้าที่นี้เลย นี่คือคำตอบแรกของปริศนา แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ ในตอนที่ดูเหมือนว่าเราจะเจอคำตอบแล้ว แต่ความจริงมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่อีกครับ ปริศนานี้มันมีจุดพลิกผันที่น่าทึ่งยิ่งกว่าเดิมรออยู่ เพื่อจะมองให้ลึกลงไปอีก นักวิทยาศาสตร์ก็เลยต้องใช้เครื่องมือที่ทรงพลังกว่าเดิม และสิ่งที่พวกเขาค้นพบนั้น มันน่าทึ่งมากจริง ๆ นี่คือการค้นพบครั้งสำคัญเลยครับ เมื่อทำให้อุณหภูมิลดลงจนถึงจุดเยือกแข็งมากๆ ผลึกที่มีอะตอมเงินอยู่เนี่ย มันเปลี่ยนรูปร่างไปจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางแม่เหล็กนะ แต่เป็นโครงสร้างทางกายภาพของมันเลยที่บิดเบี้ยวไป ตารางนี้คือหลักฐานชัดๆเลยครับ ก่อนที่จะเย็นลงเนี่ย ผลึกมีรูปร่างเป็นลูกกระบาศก์ที่สมมาตรสมบูรณ์แบบเหมือนลูกเต๋าเลย
เดี๋ยวนะ ลูกกระบาศก์เหรอ โอเค แต่ในวงการวิทยาศาสตร์เขาเรียกคิวบิกปกตินะครับ มันง่ายกว่า
แต่พออุณหภูมิต่ำมากๆ มันกลับบิดเบี้ยวแล้วก็ยืดตัวเองออก โครงสร้างของมันเปลี่ยนไปจริง ๆ ครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีชิ้นส่วนของปริศนาครบแล้ว ทั้งความแรงแม่เหล็กที่ต่างกัน และการเปลี่ยนรูปร่างของผลึกเงิน ถึงเวลาที่จะนำทุกอย่างมาประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อหาคำตอบสุดท้ายกันแล้ว เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้เราต้องรู้จักกับแนวคิดที่เรียกว่าความขัดข้องทางแม่เหล็กกันก่อนครับ ลองนึกภาพคนในห้องที่แออัดมากๆ ทุกคนอยากจะหันหน้าหนีจากกันและกัน แต่ด้วยการจัดเรียงที่นั่งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะทำแบบนั้นได้สำเร็จพร้อมกัน นั่นทำให้เกิดความอึดอัดหรือความตึงเครียดขึ้นมา ในผลึกก็เหมือนกันครับอะตอมแม่เหล็กก็อยากจะจัดเรียงตัวในแบบที่มันเสถียรที่สุด แต่บางทีโครงสร้างผลึกมันก็ไม่อำนวย
อือฮึ
และนี่คือบทสรุปของปริศนาทั้งหมดครับ ในผลึกเงินเนี่ยแรงแม่เหล็กมันรุนแรงมาก จนสร้างความอึดอัด หรือความขัดข้องขึ้นมาสูงเกินไป จนผลึกมันทนไม่ไหว
อือฮึ
ทางออกเดียวของมันก็คือทุบโครงสร้างเดิมของตัวเองทิ้งซะ ผลึกเลยต้องยืดตัวเองออก เพื่อหาการจัดเรียงตัวแบบใหม่ ที่ทำให้อะตอมแม่เหล็กสบายใจขึ้นนั่นเอง
เฮ้ย อธิบายดีนะ ใช้คำแบบเข้าใจง่ายอย่างเช่นทุบโครงสร้างเพื่อลดความตึงเครียด หรือให้มันสบายใจขึ้น เออ เลือกคำเก่งเลือกคำเก่ง ถูกด้วยไม่ได้ผิดเลย
และข้อมูลจากการคำนวณก็ยืนยันเรื่องนี้ครับ FM1 กับ FM3 เป็นแค่ชื่อเรียกวิธีการจัดเรียงตัวของแม่เหล็กจิ๋วๆในผลึกนะครับ
อือฮึ
จะเห็นว่าตอนที่ผลึกเป็นลูกบาศก์เนี่ยมันไม่ชอบการจัดเรียงแบบ FM1 เลย แต่พอผลึกยืดตัวเองออก การจัดเรียงแบบ FM1 กลับกลายเป็นแบบที่มันชอบที่สุด เพราะใช้พลังงานน้อยกว่ามาก นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนเลยครับว่าการเปลี่ยนรูปร่างคือกลไกที่ทำให้ทุกอย่างลงตัว
คือ มันไม่สามารถเอารูปที่อยู่ในเปเปอร์มาแปะได้เนาะมันก็เลยไม่ มองภาพไม่ออกว่า AFN1 หรือ AFN3 เนี่ยมันหน้าตาการจัดเรียงเป็นยังไงนะซึ่งเป็นข้อเสียของอันนี้นะมันก็จะทำให้เรามองไม่เห็นภาพนะ แต่มันก็สรุปได้ง่ายดีก็คือ ถ้าเกิดโครงสร้างลูกบาศก์เนี่ยมันจะไม่ชอบมันก็จะชอบในโครงสร้างที่มันยืดออกนะครับ พลังงานที่มันติดลบเนี่ยก็คือมันจะชอบพลังงานที่มันต่ำกว่าพลังงานสูงอยู่แล้ว
การไขปริศนานี้ไม่ได้ให้แค่คำตอบของคำถามเดียวนะครับ แต่มันได้มอบความเข้าใจใหม่ๆ ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีการที่เราออกแบบวัสดุในอนาคตไปเลยก็ได้
อืม
สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการสำรวจครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากครับ เราได้เห็นว่าแรงแม่เหล็กที่มองไม่เห็นเนี่ย มันทรงพลังพอที่จะบิดเบือนโครงสร้างทางกายภาพของสสารได้เลยนะ
อืม
เราได้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเพียงอะตอมเดียว สามารถพลิกคุณสมบัติของวัสดุทั้งชิ้น
อือฮึ
และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันได้มอบกฎการออกแบบชุดใหม่ให้กับนักวิทยาศาสตร์ เพื่อสร้างสารวัสดุที่มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการได้แม่นยำยิ่งขึ้นไปอีกครับ
อ่าฮะ
เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าในระดับที่เล็กที่สุดเนี่ยยังมีพลังอันน่าทึ่งซ่อนอยู่มากๆเลย นี่จึงเป็นคำถามที่น่าคิดต่อไปว่า ถ้าเราเข้าใจและก็ควบคุมพลังที่มองไม่เห็นเหล่านี้ได้มากขึ้น อนาคตของเทคโนโลยีและวัสดุศาสตร์จะก้าวไปและไกลแค่ไหนกันนะ
โอเค คือ ทำดีอยู่นะประมาณ7 นาที ทำให้เข้าใจง่าย แต่มันก็มีแค่ตัวอักษรนะมันไม่มีรูปเนาะมันก็เลยดูยากนิดนึง ซึ่งใน paper จริงเนี่ยมันก็จะมีรูป หรือว่ามีรูปแล้วมันดูยากขึ้นวะ มีรูปโครงสร้างของอะตอมเนี่ยซึ่งอันนี้มันก็น่าจะสำคัญนะ มันก็ไม่ได้โชว์ หรือเนี่ยมันก็ไม่เอารูปพวกอะตอม เอ้ยไม่เอารูปพวกคริสตัลเนี่ยไปโชว์ เพราะฉะนั้นมันก็จะมองไม่ออกว่าอันไหนหน้าตาเป็นยังไง อย่างเช่น ตัวโซเดียมเนี่ยมีสีแดง ตัว silver เนี่ยมีสีดำและมีขนาดเล็กอะไรเงี้ย เขาก็ไม่เอาไปโชว์เนาะ มันก็เลย ทำให้มองภาพอาจจะยากขึ้น แล้วก็อันนี้คือ paper 1นะ ดู paper ที่2ดูเนาะ paper ที่2อ่ะมันก็มีรูปเยอะนะ อย่างเช่นการจัดเรียงของตัวนี้ก็คือ AFN 1 AFN 3เนี่ยมันจะต่างกันยังไง อย่างเช่น AFN 1 มันก็จะ มีสปิน ขึ้นลงขึ้นลงสลับเป็น layer นะ ตัวนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยม ซึ่งมันก็ไม่โชว์ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่รู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะ แล้วมันก็ตัดพวก การวิจัยหรือว่าผลของการวิจัยที่มันโชว์อาจจะอธิบายยากตัดทิ้งไปเลย เนี่ยไอ้พวก section เนี่ยไม่มีเลย เนี่ยไม่มี อันนี้ก็ไม่มีตัดทิ้งไปเลย แต่ก็เข้าใจได้นะ มัน7นาทีเองเนาะ มันก็ไม่ได้สามารถเอาทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ใน Presentation เดียวกันได้นะ แต่อันนี้ก็คือเป็นพอดแคสต์นะ พอดแคสต์มันก็จะมีความยาวมากกว่า มีความยาวประมาณเท่าไหร่ดูสิ พอดแคสต์เนี่ยมีความยาวประมาณ 11 นาทีนะ 12 นาที มันก็จะ เมื่อกี้ลองไปฟังดูแล้ว มันมีความละเอียดมากกว่า แล้วก็เจาะลึกในด้านการ ใช้เทคนิคต่างๆมากกว่านะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด ใครอยากจะได้สรุปที่มันมีความเนื้อหาที่ ลงลึกมากกว่าเนี่ย ไปที่นี่นะครับ Audio Overview ส่วนใครที่จะอยากให้มันเห็นภาพหรือเอาไป Presentation เนี่ย ก็ใช้ Video Overview นะครับ ก็ใช้ Video Overview กันนะครับ ส่วนเรื่องข้อมูลที่มาสรุปมาเนี่ย ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ถูกต้องทางด้านเทคนิคด้วย แต่มันก็อาจจะหยาบไปนิดนึง เพราะว่าเราพร้อมให้มันคนทั่วไปฟังดูครับ ในวันนี้นะครับก็ขอจบ EP พิเศษแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ สวัสดีครับ